กับสวัสดีครับกับสวัสดี FC คุณพ่อคุณแม่ทางช่องวิไลให้โชคทุกทุกท่านนะครับ ครับมาพบมาเจอกันครับเสาร์ของวันที่ 15 ครับมื้อนี้ เป็นวันพฤหัสบดีนะครับมื้ออื่นนะครับ กะเป็นวันแนวทางรัฐบาลประกาศผล ฉลากกินแบ่งงวดประจำวันที่ 16 สิงหาคม 2567 ครับ ครับมื้อนี้มากันแบบด่วนๆครับ ทางแอดวิไลได้ตัวเลขแนวทางมาหลายสำนักนะครับ FC มือนี้ นะครับบ่ว่าจะเป็น เซียนใหม่นะครับส่งตัวเลขแนวทางมาให้นะครับ จะรีบลงให้ FC คุณพ่อคุณแม่กันและกะสำนักที่เหลือยังบ่สรุปนะครับ ทางแอดวิไลจะลงให้มือนี้เลยนะครับคุณพ่อคุณแม่รอติดตามกันเอาครับมือนี้ทางแอดวิไลจะเริ่มจากแนวทางของพ่อกล้วยนะครับ FC พ่อกล้วยชุดบน นะครับชุดล่างเข้าไปแล้วนะครับ มือนี้มาเบิ่งชุดบน ของพ่อกล้วยนะครับ เดี๋ยวทางแอดวิไล จะพา FC คุณพ่อคุณแม่เขียนนะครับ รอเขียนตามเลยนะครับ พ่อกล้วยย้ำว่าเป็นชุดบนนะครับชุดนี้นะครับ สำหรับเลขดับนะครับแอดวิไลจะขอแจ้ง FC พ่อกล้วยว่า ให้ล่อเบิงสูตรจากงวดสองงวดก่อน นะครับ เดี๋ยวจะ ลงให้นะครับสำหรับเลขดับงวดที่ผ่านมาก็คือ ดับอยู่เฉพาะล่างนะครับบนดับไม่อยู่ หรือแมนจังใดถ่ายแอดวิไลจำบ่ผิดนะครับ งวดที่ผ่านมานะครับ เดี๋ยววันนี้แอดวิไลขอเบรกเลขดับพ่อกล้วยนะครับสักงวดก่อนนะครับ พ่อกล้วยนะครับชุดเลขเกิดเด้อครับ16 สิงหาคม ครับมักชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ สำหรับ FC ที่รอคอย ชุดเลขดับพ่อกล้วยนะครับ16 สิงหาคมนี้ แอดวิไลขอเบรกสักงวดนะครับ แล้วก็เพราะว่าพ่อกล้วยก็ได้กำลัง เฮ็ดสูตรใหม่อยู่นะครับ เบิ่งแนวทางสูตรใหม่ก่อนสำหรับเลขดับนะครับ ครับถือว่างวดนี้ เป็นชุดบนนะครับ ถือว่าพ่อกล้วยสรุปมาเลยเด้อครับ FC เฮาเริ่มจากเลขวิ่งกันก่อน นะครับวิ่ง เอาวิ่งนะครับ7กับ9 7กับ9นะครับ ครับพอมาเบิ่งหลักร้อย ครับ หลักร้อย พ่อกล้วยยืนหลักมาให้พร้อมนะครับหลักร้อย หลักร้อยนะครับของพ่อกล้วยที่มี0กับ4คุณพ่อคุณแม่เบิ่งสคริปต์ให้ดีเด้อครับ นี่คือหลักร้อย0กับ4หลักหน่วยนะครับมาเบิ่งหน่วย หลักหน่วย หลักหน่วย หน่วยบน ว่าคลิปนี้เป็นบนนะครับ หน่วยบนก็คือ7กับ9นะครับ มาจากเลขวิ่งนะครับ7กับ9ต่อไปมาเบิ่งเลขติดนะครับติดบน ถือว่าชัดเจนนะครับพ่อกล้วยยืนหลักมาให้เลยติดบน ติดบนนี่มี901 901คุณพ่อคุณแม่เบิ่งสคริปต์ให้ดี ถือว่าพ่อกล้วยเด่นย้ำมาเลยนะครับ นี่วิ่ง7กับ9หลักร้อยนะครับเบิ่งให้ดี0กับ4ครับหน่วยบน7กับ9ติดบน901กลับมาเบิ่ง สุด3ตัวนะครับพ่อกล้วยมีสุด3ตัวมาฝากนำนะครับ สุด3ตัว ชุดแรกครับ471เขียนตามเลยนะครับคุณพ่อคุณแม่นะครับสุด3ตัว4 7 1ชุดที่2ครับ499 4 9 9ชุดที่3ครับ409เพราะว่าพ่อกล้วยหลักร้อย4กับ0อยู่แล้วนะครับ คู่สุดท้ายครับ407 407ตามเบิ่งแนวทางแล้วหลักร้อย พ่อกล้วยก็คือเด่นไปที่4นะครับ เด่นไปที่4 ครับมาเบิ่งชุด 2 ตัวนะครับมีกิ้วแค่4ชุดกับตัวกันนะครับคู่แรกครับ17คู่ที่2 9 9คู่ที่3 0 9คู่สุดท้ายคือตัวกันนะครับตัวร่อง นะครับก็คือ กันตัวกันครับตัวนี้นะครับตัวกัน กัน79ครับมีแค่นี้นะครับ FC คุณพ่อคุณแม่ครับเบิ่งสคริปต์ให้ดีเดี๋ยวทางเอฟไล่ปรับมุมกล้องให้ใหม่ก่อน อยากคุณพ่อคุณแม่เห็นตัวเลขในทางบริษัทนะครับ เดี๋ยวปรับมุมกล้องให้นิดนึง ใจเย็นนะครับ คือสิชัดเจนแล้วนะครับ เบิ่งให้ดี ครับ แนวทางครับเลขวิ่ง ก็คือ เด่นไปที่9นะครับ ลืมสอ <laughs> เอ็ดวิไลว่าจะเอาสีแดง รีบเกินไปนะครับ เด่นไปที่9นะครับ หลักหน่วย หลักหน่วย เด่น9นะครับFC คุณพ่อคุณแม่นะครับเบิ่งสคริปต์ให้ดี นะครับนี่คือ ชุดบน ชุดบนเด้อครับ FC คุณพ่อคุณแม่เบิ่งให้ดี พ่อกล้วยที่ว่าสรุปมาเลยนะครับมาคลิปเดียวสำหรับชุดบน นะครับ วิ่ง7กับ9หลักร้อย0กับ4หลักหน่วย7กับ9นะครับตัวเด่นก็คือวงกลมนะครับตัวเด่นนะครับเลขติดมี901นะครับ901แนวทางสุดจับคู่ครับ สุด2ตัวมีแค่4สุดกับตัวกันนะครับแล้วก็สุด3ตัวมี4สุดครับ471 499 409 407มี4คู่นะครับ รายการแนวทางสุด2ตัวครับ17 99 09กันคือ79นะครับ แนวทางชุดเลขเกิดของพ่อกล้วยนะครับ สำหรับเลขดับนะครับแอดวิไลขอเบรก สักงวดหนึ่งนะครับคือ16สิงหาคมงวดนี้นะครับเดี๋ยว เพราะว่าแอดวิไลก็ล่อเบิงสูตรใหม่ของพ่อกล้วยคือกันนะครับเพราะว่าพ่อกล้วย ได้ส่งตัวเลขแนวทางมาให้เบิงอยู่นะครับ เดี๋ยวทางแอดวิไลกับพ่อกล้วยว่าเป็นสูตรใหม่ พ่อกล้วยว่าให้เบิงสะก่อนนะครับยังบ่ให้ลงนะครับก็เลยเบรก ขอเบรกหนึ่งงวดนะครับสำหรับเลขดับพ่อกล้วย จังใดกับงวด1กันยานะครับ วันหน้าเขาจะคอยว่ากันนะครับ ว่างวดนี้ตัวเลขแนวทางที่พ่อกล้วยส่งมาให้จะอยู่บอนะครับสำหรับเลขดับนะครับ อันนี้เป็นชุดเลขเกิดบนอย่างเดียว มักชอบแคปหน้าจอพิจารณากันนะครับ ทางแอดวิไลกระทวน ตัวเลขให้ FC คุณพ่อคุณแม่ได้เบิ่งกันแล้วนะครับ อาจจะจากลากันไปนะครับในคลิปนี้นะครับ เพราะว่ามือนี้มีหลายสำนักที่ล่อกันนะครับ ทางแอดวิไลกลัวจะปล่อยคลิปบ่เบิดนะครับ จากลากันไปไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ